สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงหัวใจของสถิติทดสอบนะครับ ว่าการใช้สถิติตัวใดตัวหนึ่งนั้นนะครับ มันควรจะมี keyword ที่เราเอาไปใช้เขียนในชื่อนะครับ ชื่อของวิทยานิพนธ์หรือ hypothesis นะครับหรือสมมติฐานนะครับ การวิจัยในวัตถุประสงค์การวิจัย ผมจะยกตัวอย่างตั้งแต่ตัว t-test นะครับ t-test นั้นมีหน้าที่คือเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยนะครับ ระหว่าง สอง กลุ่มนะครับ ดูมันต่างกันไหมนะครับโดยที่นะครับต้องอจะเห็นว่าเวลาเราระบุในในงานส่วนใหญ่จะใช้หรือ alternative hypothesis นะครับ จะเห็นว่าไม่เท่ากับก็คือแตกต่างนะครับค่าเฉลี่ยของกลุ่ม A กับกลุ่ม B แตกต่างกันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับในการทดสอบนะครับจะต้องมีความว่าแตกต่างนะใน hypothesis นะครับใน hypothesis จะต้องมีความว่าแตกต่างนะครับ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยแล้วก็แตกต่างนะครับมีสอง keyword ที่ต้องอยู่ใน สถิติ ตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับถ้าเราวิเคราะห์นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า mean difference เห็นไหมครับนะครับความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นการทดสอบแค่กลุ่มเดียวนะครับ กลุ่มเดียวเนี่ยมันจะไปทดสอบกับค่า specific value หรือ standard value นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะจะกำหนดตัวเลขอะไรไปทดสอบนะครับ ก็คือกลุ่มตัวอย่างมีค่าเฉลี่ยแตกต่างจากค่า test value มากน้อยแค่ไหนนะครับมีนัยสำคัญหรือไม่ ซึ่งตัวนี้ sig นะครับ ก็หมายความว่าความสูงของกลุ่มตัวอย่างนั้นแตกต่างจาก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วเป็นลบด้วยนะ เป็นลบด้วย ถ้าเรากลับไปดูที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มอยู่ที่นะครับ หนึ่งหกสอง นะครับ หนึ่งหกสอง ตัวกำหนดก็คือ หนึ่งหกเจ็ด นะครับ จะเห็นว่านะค่าที่กำหนดไว้นั้นสูงกว่านะครับ ก็แสดงว่ากลุ่มตัวอย่างนั้นมีความสูงเฉลี่ยน้อยกว่าค่าที่เรากำหนดเอาไว้นะครับถัดมามาดูที่ f-test นะครับ f-test นั้นเป็น analysis of variance หรือ ANOVA นะครับ variance จะเป็นค่ายกกำลังสองนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่า alternative hypothesis ที่เราจะมาใช้ในการเขียนสมมติฐานก็จะต้องบอกว่า variance ของกลุ่ม A กับกลุ่ม B นั้นแตกต่างกันนะครับ Variance ของกลุ่ม A กับกลุ่ม B นั้นแตกต่างกันนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า t-test เป็นเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย variance นั้นเป็นการเปรียบเทียบของความแปรปรวนนะครับ แต่นะครับเมื่อทดสอบแล้วเราจะเห็นว่าเราจะได้แค่นะครับคำตอบว่ามีความแปรปรวนแตกต่างกันนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง คู่นะฮะอย่างน้อย หนึ่ง คู่นะครับ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าคู่ไหนที่แตกต่างกัน กลับเป็นว่าเราต้องใช้การทดสอบค่าเฉลี่ยที่แตกต่างกันนะ mean difference นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราทดสอบ ANOVA ในภาพรวมหรือ test เนี่ย sig นะครับรู้ว่ามีอย่างน้อยหนึ่งคู่แตกต่างกันนะครับ แต่พอทดสอบด้วยนะครับ multiple comparison เนี่ยนะครับเปรียบเทียบรายคู่นั้นมันจะกลายเป็นเปรียบเทียบ ค่าเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นผลที่ได้อาจจะแตกต่างกันนะครับไม่ก็ก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะครับ ถัดมานะครับมาดูที่ chi-square chi-square นั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวต่อเนื่องมาจาก comparative statistics ดังนั้น มันก็จะมีความสามารถในการเปรียบเทียบนะครับ comparative ได้ด้วย แต่ว่ามันจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ มันจะแฝงๆอยู่ในการทดสอบก็คือมีการทดสอบ homogeneity นะครับ ความเป็นเอกภาพ จี โอ เอฟ นะครับ Goodness of Fit Test นะตัวนี้เอาไปใช้ต่อจนถึงอะไรครับ ตั้งแต่ Logistic แล้วก็ Order Logic Multinomial ไปจนถึงตัว เซม นะครับ ก็จะใช้ จี โอ เอฟ ตัวนี้นะครับไปทดสอบด้วยนะครับ ทีนี้ ใช้แนวคิดนี้นะครับ จากนั้นจะเห็นว่าใช้แนวคิดนี้เราก็จะเห็นว่าใน เซม เนี่ยมี chi-square ด้วยนะ chi-square test หรือพอไปดูใน logistic ก็จะเห็น chi-square นะนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูตอนหลังนะครับ แล้วก็มีการทดสอบความเป็นอิสระนะตรงข้ามความเป็นการทดสอบความเป็นอิสระก็คือการทดสอบความเกี่ยวข้องเชิงอะไรครับ เชิงตัวเลขนะครับ เชิง ความเกี่ยวข้องเชิง value นะฮะหรือค่านะครับ แต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นเหตุและผลนะครับ ก็มีการเปรียบเทียบความถี่นะครับ เปรียบเทียบความถี่ อันนี้ก็คือ distribution นะครับแล้วก็การทดสอบความเป็นอิสระ ซึ่ง เป็นส่วนกลับของการทดสอบ association นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้ามันอิสระ นะครับ อิสระจากกัน นะครับ ก็แสดงว่าเป็นไงครับ ถ้ามันไม่อิสระก็คือสัมพันธ์กัน ถ้าอิสระก็คือไม่สัมพันธ์กันนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับมันก็จะมีการเปรียบเทียบ distribution นะครับ ทดสอบ association นะ ทดสอบ association ก็คือมีความสัมพันธ์กัน ถ้าเป็นการเปรียบเทียบ distribution ก็นะครับ ก็จะบอกว่า observed distribution มันแตกต่างจาก expected distribution นะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้นะครับไอตัวไอ ในในส่วนนี้นะ Goodness of Fit เนี่ยมันใช้ไปจนถึงสถิติ ตั้งแต่ logistic ไปจนถึง advanced stat นะครับ ส่วนตัวอีกอีกกรณีการทดสอบ independent นั้นก็คือ เพศและรายได้นะครับเพศและเงินเดือนนะครับ เป็นอิสระจากกันก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันนะ ถ้าเพศและรายได้นะครับไม่อิสระจากกันก็คือมีความสัมพันธ์กัน ถ้าอิสระก็คือไม่มีความสัมพันธ์นะครับ ถ้าไม่อิสระนะครับก็ มีความสัมพันธ์ก็คือ associate นะครับอันนั้น ก็คือ chi-square นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของ chi-square บ้าง chi-square จะให้มา Pearson chi-square นะครับ ตัวนี้ไม่ sig ก็แสดงว่านะครับรายได้กับเพศนะครับ ในกลุ่มตัวอย่างนี้นะครับ เพศไม่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนนะครับ เพศไม่เกี่ยวข้องกับเดือนนะที่ผมทดสอบตัวนี้เพราะว่า มันจะมีบางวัฒนธรรมนะครับ จะพบว่า รายได้ของเพศชายเพศหญิงแตกต่างกัน ผู้ชายจะได้รับเงินเดือนสูงกว่าเพศหญิงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะนะครับ เป็นเป็น bias นะครับเป็น bias แต่ข้อมูลตัวนี้นะครับมาจากจะเห็นว่าเป็นดอลลาร์ใช่ไหม มาจาก อเมริกานะนะครับน่าจะอเมริกามั้งนะครับ เพราะว่าใช้ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ไม่แตกต่างกันก็แสดงว่ารายได้ของอะไรนะครับ รายได้ของอเมริกานะเพศไม่มีความแตกต่างกัน นะครับแต่ถ้าเป็นในสังคมที่กำลังพัฒนานะเพศชายเพศหญิงอาจจะมีรายได้ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือ chi-square นะครับ ถัดมานะครับมาดูที่ correlation correlation นั้นนะครับ ตัว chi-square นั้นจะมีหลายธีมนะนะครับ เพราะว่ามันทดสอบได้หลายอย่างนะครับ จะเป็น compare distribution ก็ได้ หรือจะเป็น association test ก็ได้ นะครับ มาที่ correlation นะครับ correlation ก็จะเป็นการทดสอบ association นะครับ เมื่อกี้มี chi-square เป็น association ที่เป็น ตัวแปรกลุ่มนะครับ แต่ association ตัวนี้จะเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ เป็นค่าต่อเนื่องนะ ก็ใช้ correlation นะครับ ดังนั้นเวลาทดสอบที่เป็น correlation ก็ต้องใช้คำว่า associate นะครับ ใช้ associate แทนนะครับ เวลาทดสอบนะครับ ก็จะเห็นว่าพารามิเตอร์ของ Pearson correlation เท่ากับ ศูนย์ ไม่เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ถัดมาจาก correlation มาดูผลนะครับ correlation จะเห็นว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นค่า Pearson correlation จุดสามสามจุดสามสามห้าก็ significant ก็แสดงว่าอายุกับรายได้ของครัวเรือนนั้นมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับออย่างมีนัยสำคัญนะครับอันนี้ก็คือ correlation นะครับ correlation ก็คือเมื่ออายุเพิ่มขึ้น รายได้ของครัวเรือนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถัดมามาเป็น regression นะครับอันนี้ association ก็คือความเกี่ยวพันเชิงตัวเลขนะครับเชิงเกี่ยวข้องนะความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ใช่ความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลนะครับถัดมานะครับ regression regression นั้นใช้ทำนายค่าครับ ใช้ทำนายค่าตัวแปรตามนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบ direct effect นะครับโดยโดยโดยปกติแล้วเราจะจำได้แค่ว่านะครับ predict value ของตัวแปรตามนะครับ แต่การทดสอบ direct effect นั้นนะครับผมเติมเข้ามาเพราะว่าเมื่อมันมีสถิติ advance ขึ้นไปเนี่ยนะครับตัว regression เองเนี่ยนะครับมันมีบทบาทที่เกิดขึ้นมาหลังจาก SEM โผล่นะครับ หลังจาก path diagram โผล่ดีกว่านะครับ หลังจาก path diagram โผล่นะครับ บทบาทของ regression ก็จะชัดขึ้นนะครับ ในมิติของการทดสอบ direct effect นะครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ก็คือทดสอบตัวแปรอิสระที่ส่งผลต่อตัวแปรตามนะครับดังนั้นนะครับเวลาเราเห็นชื่อตัววิทยานิพนธ์ก็จะเห็นว่าตัวแปรอิสระส่งผลต่อตัวแปรตามนะ effect on นะครับตัวนอกจาก effect แล้วเขาอาจจะใช้นะครับ effect effect on effect off นะครับ แล้วก็ impact นะนะครับก็ใช้ได้หมดนะครับ มีความหมายว่ามีอิทธิพลนะครับ x x มีอิทธิพลต่อ y นะตัวแปรอิสระส่งผลต่อตัวแปรตาม หรือตัวแปรอิสระมีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับ อันนี้อิทธิพลนั้นอาจจะมีทั้งเชิงบวกเชิงลบก็ได้นะครับนะแต่ว่าเป็นการทดสอบ direct effect ก็คืออิทธิพลทางตรงนะครับถัดมานะครับมาดู output นะครับ อันนี้ output เราจะเห็นว่าการวิเคราะห์นะครับมันจะมีอยู่ สอง ส่วน ส่วนของโมเดลกับส่วนของตัวแปรนะครับ ส่วนของโมเดลดูตรงนี้นะครับ significant ก็แสดงว่าตัวแปรอิสระทั้งหลายร่วมกันทำนายตัวแปรตามได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ส่วนอิทธิพลของแต่ละตัวแปรเป็นเท่าไหร่นั้นก็ต้องดู significant ของตัวแปรอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็คือส่วนของ regression ทีนี้พัฒนาต่อ regression นั้น มันก็ยังคงต่อเนื่องกันนะครับ เพียงแต่ว่าใน logistic นั้นนะครับ ตัวแปรตามเป็น category นะครับตัวแปรตามเป็น category คือตัวแปรกลุ่มนะครับถ้ามีอยู่ สอง กลุ่มก็เรียกว่า binary logistic หรือ logistic แบบดั้งเดิมนะแบบเริ่มต้นนะครับ หรือต่อยอดมาเป็น order logic นะครับ หรือ multinomial อันนี้เป็นตัวแปรตามเป็นอันดับ ตัวแปรตามเป็นกลุ่มหลายกลุ่ม แต่นี้ตัวแปรตามเป็นกลุ่ม สอง กลุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรตามเป็นกลุ่มหลายกลุ่ม ตั้งแต่ สาม กลุ่มขึ้นไปก็เป็น multinomial นะครับอันนี้ predict probability ครับของของเหตุการณ์นะทำนายความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับเพราะว่าตัวแปรตามนั้นเป็นกลุ่มนะนะครับ ดังนั้นค่าสัมประสิทธิ์ก็จะเป็นการทดสอบว่าไอ้ค่าสัมประสิทธิ์นะครับมันเท่ากับศูนย์หรือไม่เท่ากับศูนย์นะครับ แต่โดยปกติเนี่ยไม่ค่อยเขียนกันนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมเขียนกันก็จะเขียนเป็นข้อความว่า เพศนะครับสามารถอธิบายรายได้หรือไม่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของโลจิสติกนะครับ ซึ่งนะครับ ในส่วนของ โมเดลจะเห็นว่าไม่มี p value เห็นไหมครับ เหตุผลที่ไม่มี p value เพราะว่า r square พวกนี้มันเป็น r square ปลอมนะครับ pseudo r square นะครับ จะปรากฏชัดใน logistic กับ multinomial นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไป regression จะเห็นว่า regression จะมีอยู่ สอง ส่วนในโมเดลนะครับ ก็คือ model summary นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คืออันนี้ model sig นะครับ แล้วก็มาดู r square นะครับ ทีนี้นะครับ พอเรามาดู logistic เนี่ย เราจะเห็นว่านะครับ ไม่มี p value ตรง model summary นะครับ แต่ให้ r square มาเลยนะครับ ดังนั้นการทดสอบของ logistic เนี่ย มันไม่สามารถทดสอบได้เพราะตัวแปรตามเป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ จึงใช้การวิเคราะห์แบบ maximum likelihood นะครับ สามารถดูว่าตัวแปรนั้น sig ได้ มีนัยยะหรือไม่นะครับ sig ตัวนี้ก็หมายความว่าค่าสัมประสิทธิ์นั้นแตกต่างจากศูนย์หรือไม่นะครับ ถ้า sig ก็คือ แตกต่างจากศูนย์นะครับ ไม่ sig ก็คือเท่ากับศูนย์นะครับอันนี้ก็คือความหมายของมันนะครับ เราได้แล้วนะครับ เราก็มาดูว่านะครับ ตัวนี้นะครับ แนวคิดก็เหมือนกับตัว regression เลยนะครับ เพียงแต่ตัวแปรตามนั้นเป็นตัวแปรกลุ่มนะ regression นั้นตัวแปรตามเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ ใช้ถ้าเป็น regression ก็เป็น predict นะครับตัว y นะครับ ส่วน logistic นะตระกูล logistic ก็จะเป็น predict pop นะครับของปรากฏของเหตุการณ์ที่จะเกิด y นะครับที่เราสนใจ ทีนี้นะครับเขาก็จะมีข้อเสนอแนะว่า ในการวิเคราะห์โลจิสติกนั้นนะครับ มันไม่มีการทดสอบโมเดลนะ Homer and Lemeshow test ก็เลยเสนอแนะว่าให้ใช้ chi-square ทดสอบนะครับตั้งแต่นั้นมานะครับสถิติที่เป็น advanced เนี่ยก็จะใช้ chi-square ทดสอบโมเดลนะครับ อันนี้นะครับ chi-square ทดสอบโมเดลได้ P value จุดเจ็ดห้านะครับ มากกว่าจุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่า chi square เนี่ยมันการทดสอบความแตกต่างใช่ไหมนะครับ ดังนั้นมีความหมายว่านะครับโมเดลกับข้อมูลนั้นไม่ได้แตกต่างกันนะครับ โมเดลกับข้อมูลไม่แตกต่างกันแสดงว่าโมเดลนั้นใช้ได้นะครับทีนี้มาดูที่ SEM บ้างนะครับ SEM นั้นนะครับประกอบด้วย path analysis กับเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า factor analysis path analysis เป็นส่วนของโครงสร้างนะ factor analysis เป็นส่วนของมาตรวัด นั้นชื่อเราเห็นว่านะครับ structural equation modeling ก็แสดงว่า path analysis นั้นเป็นตัวหลัก factor analysis เป็นตัวรองนะครับ factor analysis เป็นตัวรองนะครับ พระเอกก็คือตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนของโครงสร้างนะครับก็คือเป็น path analysis ที่มีตัวแปรแฝงนะครับ ทีนี้หัวใจของมันก็คือการทดสอบ path effect นะครับ path effect ก็คือมาจากตัวนี้แหละนะครับทำไมต้องเป็น path analysis เพราะว่าถ้าเป็น regression เนี่ยนะครับ มันจะเป็น direct effect นะช็อตเดียวนะช็อตเดียวนะครับ ซึ่งนะครับเราใช้ regression เราก็รู้อิทธิพลทางตรงแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากรู้อิทธิพลทางอ้อมก็ต้องใช้ path analysis นะครับ ดังนั้นตัวนี้จึงเป็นหัวใจของการทดสอบ SEM ก็คือการทดสอบ path effect ทดสอบ indirect effect แล้วก็เมื่อทดสอบอิทธิพลทางอ้อมนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับ ถ้าอิทธิพลทางอ้อมมัน sig แสดงว่าตรงกลางมันใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นตัวแปรกลางนะครับ ดังนั้นหัวใจของ SEM นั้นจะมีอยู่ สาม มิตินะครับ ก็คือ path effect indirect effect กับ test of mediator นะครับซึ่งนะครับในการทดสอบ effect นั้นของตัวแปรอิสระที่มีต่อตัวแปรตามนั้น มันก็จะมีทั้ง direct effect indirect effect specific indirect effect นะครับ indirect effect ตัวนี้ก็เป็น total ในภาพรวมนะ ใน default ของโปรแกรม SEM ก็จะให้มาเป็น total indirect effect นะครับ แต่ว่านะครับการที่เราจะต่อยอดก็เราก็แยกเส้นทางมาดูว่า indirect effect เส้นทางไหน sig เส้นทางไหนไม่ sig นะครับดังนั้น hypothesis ตัวนี้ก็เป็นการทดสอบ indirect effect กับ mediator นะครับซึ่งการทดสอบนั้นส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นข้อความนะครับ บอกว่า practice แล้วก็ behavior นะครับปกติเราจะใช้ alternative ไปไปเขียนกันนะ practice และก็ behavior นะการฝึกและพฤติกรรมนั้นนะครับ มีตัวแปรกลางเป็น attitude นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ทีนี้มาดูภาพประกอบบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่า SEM นะครับมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราเขียนสมมติฐานนะครับ เรามักจะเขียนตามเส้นตัวนี้ แต่ไม่ได้เขียนตัว indirect effect นะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เขียนเพิ่มเข้าไปนะนะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของ path analysis ก็คือการทดสอบอิทธิพลทางอ้อม อันนี้ก็คืออิทธิพลทางอ้อมจาก practice ผ่าน attitude แล้วก็ไป behavior นะครับ ถ้าหากเส้นทางนี้ซิกก็แสดงว่ามันก็จะเป็นการทดสอบ imply ว่าตัว productivity attitude ตัวนี้เป็น mediator นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จำเป็นจะต้องเขียนให้ครบนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมใช้นะครับ พูดถึงตัว โปรแกรมในการวิเคราะห์ SEM นั้นนะครับ ไม่แสดงตัว mediator กับ indirect effect นะครับคำว่าไม่แสดงตัว mediator หรือ indirect effect เพราะว่าเส้น indirect effect ไม่โชว์ นะครับ เส้น indirect effect ไม่โชว์ มันโชว์เป็น direct effect นะครับ ดังนั้นนะครับเราเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเขียนเข้าไปนะครับ จะได้ครบ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบ regression นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ regression เราก็จะได้ภาพแค่นี้ครับ practice ครับ productivity attitude profit attitude นะส่งผลต่อ behavior นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราวิเคราะห์ regression มันก็จะเป็นแบบนะครับ เป็นแบบขวามือนะครับ ขวามือ แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วที่ใกล้ความเป็นจริงจริงๆ มันควรน่าจะเป็นภาพซ้ายมือนะครับ ทีนี้นะครับในภาพนี้มันให้อะไรบ้าง นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์นะครับ SEM นะครับ ไม่ว่าโปรแกรมไหนมันก็จะให้มาแค่ direct effect นะครับ ใน path diagram นะครับ มันก็จะให้แค่ ห้า เส้นทางนะครับ แต่จะไม่ให้เส้นที่ หก กับเส้นที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งเส้นที่ หก เส้น เจ็ด ก็คือหัวใจของ path นะครับ เส้นที่ หก กับ เจ็ด เนี่ยเป็นหัวใจของ path analysis เส้นอ่าแล้วก็เป็นหัวใจของ SEM นะครับอ่าแล้วก็เป็นการทดสอบตัวแปรกลางนะครับ ดังนั้น เวลาเราเขียนนะครับอ่าสถิติในการวิเคราะห์ก็อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาด ถามว่ามีหลายคนพลาดไหม ก็เขาอาจจะ เขียนตามตามกันมานะครับ เขียนตามตามกันมา <laughs> สิ่งที่ทำตามกันตามกันมาไม่ได้หมายความว่ามันมันจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเรานะครับพิจารณาความเหมาะสมนะตัวไหนดีก็ใช้ตัวไหนไม่ดีหรืออธิบายไม่ครบแล้วก็เพิ่มเข้าไปเติมเข้าไปพัฒนาขึ้นมา ถ้าเราไม่พัฒนานะครับ กรอบของเราก็จะเป็นเหมือนแบบอะไรครับไม่ครบถ้วนอธิบายไม่ครบถ้วนไม่ดีดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ในสองช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องภาษาไทยขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ